สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับก็ตามรูปภาพหน้าจอนี้แหละนะฮะแฟนเพจ Run United นะครับก็ชื่อเหมือนช่อง YouTube เลยนะครับในนี้ครับก็จะมีการอัปเดตเกี่ยวกับข้อมูลเพิ่มเติมกันไปนะครับในรูปแบบโพสต์ข่าวนะครับก็จะมีเรื่องล่าสุดเนี่ยในรายของอิลองกามาร์ซิยาลนะครับหรือประเด็นของแฮร์รี่เคนหลายๆกระแสนะครับรวมไปถึงบทวิเคราะห์ต่างๆก็เดี๋ยวเอามาลงกันเป็นคอนเทนต์รูปภาพแบบโพสต์กระดานข่าวนะครับไปติดตามเพิ่มเติมกันได้นะครับสำหรับแบบไหนก็แล้วแต่เลยนะครับมีประเด็นของเจมส์ เมสันด้วยที่ผมเอามาลงนะครับอาจจะไม่ได้แบบรวดเร็วจนเกินไปแต่ว่าจะพยายามอัปเดตแบบให้ตามสถานการณ์นะครับฝากกันด้วยแล้วกันนะฮะเรื่องของ Facebook Fanpage ครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งครับก็คือช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งนะครับให้กดติดตามรับฟังกันด้วยจะเป็นช่องเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลโดยเฉพาะนะครับหลายๆทีมนะแมนยูก็มีนะครับแล้วก็อีกหลายทีมด้วยนะฮะตามที่ลิงก์ด้านล่างนะมากันที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับก็คือเรื่องของมาร์ซิยาลนะครับล่าสุดก็วนลูปเดิมอีกแล้วนะครับทางสโมสรก็มีการออกมายืนยันเรื่องของอาการบาดเจ็บของมาร์ซิยาลนะครับแล้วก็ทางมาร์ซิยาลเนี่ยจะพลาดการช่วยทีมในศึก FA ครับที่พบกับซิตี้วันเสาร์นี้อีกด้วยนะฮะอาการเกี่ยวกับกล้ามเนื้อฉีกนะมีการ confirm ตามนี้นะครับก็เป็นสถานการณ์ที่เราคุ้นชินมาเป็นอย่างดีถูกไหมครับมาร์ซิยาลลง 2-3 เกมปุ๊บเจ็บแล้วก็กลับมาลงสนามปุ๊บเจ็บอีกวนลูปอยู่แบบนี้เรื่อยๆนะฮะไม่เจ็บเองก็เจ็บระหว่างเกมนะครับไม่เจ็บระหว่างเกมก็เจ็บระหว่างซ้อมนะครับนี่คือปัญหาของมาร์ซิยาลมาโดยตลอดนะครับนักเตะเป็นนักเตะที่ดูมีแววแหละนะฮะเทนฮากชื่นชอบแต่มันก็มันลงท้ายด้วยคำเดิมก็คือมีอาการบาดเจ็บรบกวนแบบนี้นะฮะอาจจะมีการส่งผลเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวด้วยยิ่งตอนนี้นะครับเข้าใกล้ซัมเมอร์แล้วด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะโดนจับพิจารณาเรื่องการย้ายทีมหรือเปล่าก็น่าคิดเหมือนกันในจุดๆนี้นะครับรอติดตามกันนะฮะแต่เบื้องต้นก็คือ confirm แล้วเรื่องของอาการบาดเจ็บของมาร์เซียนะครับส่วนเรื่องของเมสันกรีนวูดนะครับตามรายงานล่าสุดจากคลิปเมื่อเช้าเนี่ย BBC มีการให้ข้อมูลนะครับว่าแมนยูเนี่ยจะมีการตัดสินอนาคตของกรีนวูดหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ FA คัพนัดชิงนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยมันจะเป็นการพูดคุยกันแหละหาทางออกนะครับแต่มันยังแบบไม่สมบูรณ์แบบนะซึ่งลำดับขั้นตอนต่อไปเนี่ยแมนยูเนี่ยจะต้องมีการไปคุยเกี่ยวกับผู้สนับสนุนของทางสโมสรก็คือเหล่าสปอนเซอร์นะครับแล้วก็ หลายๆฝ่ายที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับทางสโมสรแมนยูจะคุยแต่ภายในไม่ได้นะครับรวมไปถึงทีมฟุตบอลหญิงของแมนยูด้วยนะฮะที่มันมีข่าวออกมาว่าทีมฟุตบอลหญิงเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยกับการพาเมสันกรีนวูดเนี่ยกลับมานะครับมันมีหลายๆส่วนนะฮะที่ต้องเคลียร์นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการจับมือกับสปอนเซอร์ซึ่งบางสปอนเซอร์เนี่ยเขาไม่สนับสนุนเรื่องของการใช้ความรุนแรงอยู่แล้วนะครับมันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีแหละถึงแม้ว่าผลออกมาก็คือทางสโมสรอยากให้กลับมาแต่ถ้าเกิดไปคุยกับหลายๆฝ่ายมันมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันมันก็อาจจะสวนทางก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นรอดูบทสรุปกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนในเรื่องของการเทคโอเวอร์ครับก็โรมาโน่ confirm นะครับว่าสถานการณ์ของการเทคโอเวอร์ของแมนยูเนี่ยยังคงซับซ้อนนะครับแล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนอะไรทั้งสิ้นนะครับหรือยังไม่สามารถ confirm ได้แล้วกันนะฮะว่าใครจะเข้ามาเป็นเจ้าของทีมคนใหม่ของฝั่งแมนยูนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเซอร์จิมหรือว่าท่านเชคเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับคือเราอาจจะได้รับข้อมูลนอกเหนือจากนั้นก็คือผู้นำในการเป็นเจ้าของทีมคนใหม่หรือว่าตัวเต็งเนี่ยก็คือทางฝั่งของ Ineos เซอร์จิมแรดคลิฟนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดเอามา confirm ว่าคนนี้เป็นเจ้าของทีมคนใหม่แน่นอนยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับยังแบบไม่ชัดเจนยังต้องมีการพูดคุยกันอยู่ต่อไปนะครับเกลเซอร์เองก็ยังเงียบอยู่ในช่วงนี้นะฮะข่าววนเวียนอยู่แบบเดิมสำหรับ5นักเตะที่จะช่วยให้ Manchester United เราเนี่ยประหยัดงบได้ในช่วงซัมเมอร์นี้จากข้อมูลของ MEN นะครับมีการเคาะกันออกมารายแรกครับยกให้เป็นเจมส์ แมดิสันนะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับประสบการณ์ในอังกฤษนะฮะแถมทั้งเคยเป็นเป้าหมายของแมนยูมาก่อนนะครับนี่คือนักเตะที่มีข่าวอย่างหนักนะครับว่าน่าจะเป็นนักเตะรายแรกของทางเลสเตอร์ที่ย้ายในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับเรื่องของคุณภาพไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายเราได้เห็นมาเต็ม2ตาหลายปีแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะฮะตำแหน่งก็หลากหลายครับมิดฟิลด์ตัวกลางตรงกลางได้ตัวรุกก็ได้เหมือนกันซึ่งก็ถือว่ามันน่าสนใจในจุดๆนี้นะครับแล้วก็รายที่2ครับเป็นตำแหน่งด้านกว้างตัวริมเส้นอย่างฮาวิบานนะครับเรื่องของพื้นที่สุดท้ายเนี่ยนะฮะเป็นปีกที่จบสกอร์ได้แบบเฉียบคมนะครับน่าสนใจในจุดๆนี้เหมือนกันนะครับมีความแข็งแกร่งวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยพลังงานล้นเหลือจริงๆนะครับแล้วก็เชื่อกันว่ามีโอกาสย้ายทีมเหมือนกันในช่วงซัมเมอร์นี้และค่าตัวเนี่ยน่าจะไม่แรงเกินไปเช่นเดียวกันนะครับรายที่3ครับมิดฟิลด์ตัวกลางนั่นก็คือโรเมโอราเวียครับเคยมีข่าวกับแมนยูในช่วงหลายเดือนก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่น่าสนใจนะหลายๆทีมให้ความสนใจมีข่าวกับทาง Liverpool chelsea แมนยูเราแล้วก็ซิตี้ที่เป็นอดีตต้นสังกัดนะครับก็อาจจะดึงกันเข้ามาหมุนเวียนกับ senior ของทีมอย่างเช่นเอริกเซนแล้วก็คาเซเมโร่ได้ที่อายุเริ่มมากนะครับถ้าเกิดเรามองหาแบบมิดฟิลด์ดาวรุ่งแล้วก็ดูแล้วเนี่ยมีแววไปได้ไกลเนี่ยราเบียถือว่าตอบโจทย์พอสมควรนะครับดูมีแววมากอายุยังน้อยแล้วก็ค่าตัวไม่แรงนะครับในรายของยูริเตรมันครับผลงานในซีซั่นล่าสุดหรือว่าช่วงหลังมานี้อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อนะที่แมนยูควรที่จะพิจารณานะครับเนื่องจากว่าเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยไม่แรงแน่นอนนะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยมีใจเรื่องของการย้ายทีมอยู่แล้วนะครับซึ่งอาจจะดึงกันเข้ามาเป็นตัวเลือกแบบ rotation ก็ได้ในช่วงซีซั่นหน้านะครับส่วนรายที่5ครับเป็นเบลล่าคอชแชปครับแนวรับดาวรุ่งของทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับเคยตกเป็นเป้าหมายของแมนยูมาก่อนนะครับข่าวไม่ได้หนักอะไรนะฮะแต่ว่าก็มีข่าวออกมาแบบเรื่อยๆเหมือนกันนะครับซึ่งผลงานส่วนตัวของทางนักเตะค่อนข้างดีครับถึงแม้ว่าผลงานภาพรวมของทางสโมสรเนี่ยจะไม่ดีก็ตามนะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยยังดูมีแววที่จะพัฒนาได้อีกไกลด้วยนะฮะอาจจะมีคุณภาพเพิ่มขึ้นกว่านี้นะครับซึ่งการดึงแนวรับรายนี้เข้ามาก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเช่นเดียวกันราคาไม่แรงด้วยนะฮะนี่คือ5ตัวเลือกครับที่น่าสนใจที่สามารถประหยัดงบให้กับสโมสรได้วอลเบคฮอร์แล้วก็มาเซล ซาบิเซอร์ครับตามข้อมูลจาก Daily Mail มีการระบุออกมานะครับว่าทั้งคู่เนี่ยจะไม่ได้มีการเซ็นสัญญาถาวรกับทางสโมสรแมนยูนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ก็สรุปกันแบบง่ายๆก็คือเอริก เทนฮากเนี่ยตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะไม่เซ็นถาวรสำหรับทั้งคู่นั่นเองแล้วก็จะมีการซื้อนักเตะที่มีคุณภาพสูงกว่านี้เข้ามาแทนที่นักเตะที่หมดสัญญาการยืมตัว2รายนะครับก็ตามผลงานกันไปนะครับซาบิเซอร์ก็มีดีบ้างแต่ว่ายังดีแบบไม่สุดนะครับส่วนบาร์เบคอสเนี่ยถ้าเกิดพูดในเรื่องของการจบสกอร์เนี่ยถือว่าน่าผิดหวังนะฮะแต่ประโยชน์ทางด้านอื่นๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับอย่างเช่นการวิ่ง press ช่วยเกมรับช่วยเรื่องการไล่บอลเนี่ยเขามีส่วนนะครับแต่เขาคือกองหน้าไงกองหน้าก็คือต้องมีสกอร์ให้เราได้เห็นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการตัดสินใจที่ผมมองว่าก็ถูกต้องแล้วนะครับส่วนในรายของกอนซาโล รามอสครับมีข่าว gossip กันออกมาจากเรคคอร์ดนะครับมีการระบุออกมานะครับว่าซึ่งสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีสถานการณ์ที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ในการคว้าตัวแฮร์รี่เคนในช่วงนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายโดยด่วนนะครับโดยที่พวกเขาเนี่ยก็พร้อมที่จะเปลี่ยนเป้าหมายมาให้ความสนใจเป้าหมายรองอย่างรามอสนั่นเองนะครับที่เป็นเป้าหมายมีข่าวเชื่อมโยงมาทั้งซีซั่นว่ากันว่าแมนยูเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอหลายล้านปอนด์นะครับในการคว้าตัวศูนย์หน้ารายนี้ด้วยนะครับเตรียมการเอาไว้แล้วนะฮะเพราะว่าเคนเนี่ยมันเป็นเรื่องยากแน่นอนแล้วก็เตรียมไว้ว่าถ้าเกิดเคนไม่ได้ก็ต้องมาเป็นคนนี้คนนี้นะครับซึ่งบทสรุปเนี่ยน่าจะเป็นรามอสตามข้อมูลจากสื่อของโปรตุเกสนะครับผลงานของทางรามอส 27 ประตูนะครับ 12 แอสซิสต์โดดเด่นมากนะครับและจริงๆแล้วเนี่ยทางเบนฟิก้าพยายามรั้งให้นักเตะรายนี้อยู่กับทีมต่อไปอีกสักปีครับแต่ด้วยความสนใจจากหลายๆทีมในยุโรปโดยเฉพาะแมนยูเนี่ยมันก็เป็นแรงดึงดูดให้นักเตะรายนี้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะครับเพียงแต่ว่าเม็ดเงินเนี่ยต้องถึงก่อนอามาเดียโลครับเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เตรียมย้ายออกจากทีมอีกครั้งหนึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้ในรูปแบบการยืมตัวนะครับข่าวล่าสุดออกมาจากสื่อของฮอลแลนด์นะครับว่าเฟนูดเนี่ยกำลังหารือเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการดึงตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแต่เบื้องต้นเนี่ยก็คืออามัดเดียโลเขาอยากพิสูจน์ตัวเองในช่วง pre-season ก่อนกับทางแมนยูแล้วก็ คุยกับเทนฮากให้มันเข้าใจก่อนว่าจะมีทิศทางอย่างไร ถ้าเกิดเทนฮากมองว่ายังไม่พร้อมก็ต้องเป็นการปล่อยยืมตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้มันมี 2 ทางเลือกครับ ก็คือย้ายไปยืมตัวกับทางเฟนูร์ดที่ลีกฮอลแลนด์หรืออยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เล่นในเวทีระดับสูงของอังกฤษไปเลยนะฮะ มี choice ให้เลือกมากมายเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าดาวรุ่งรายนี้ผลงานดีในระหว่างการยืมตัวทางซันเดอร์แลนด์นั่นเองนะครับ ก็เลยมีหลาย ๆ ทีมเนี่ยสนใจยืมตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องของทางคิมมินแจครับ ตอนนี้แมนยูจะช้าไม่ได้ครับ ตามข้อมูลจาก Daily Mail มีการระบุออกมาครับว่านิวคาสเซิลก็พยายามที่จะคว้าตัวคิมมินแจเซนเตอร์ฮาล์ฟของนาโปลีเช่นเดียวกันนะครับ เขาก็จะอาศัยในเรื่องของการใช้ออปชันนี่แหละนะฮะ ออปชันที่กำลังที่จะถึงตามกำหนดนี่แหละนะครับ ประมาณ 43 ล้านปอนด์ประมาณนั้นครับ ในการคว้าตัวนักเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์ เพราะฉะนั้นแมนยูจะยังช้าไม่ได้แล้วนะครับ แมนยูเป็นตัวเต็งก็จริง ตามการคอนเฟิร์มของโรมาโนหรือว่าดิแอตแลนติกอะไรก็ตามแต่ที่เป็นสื่อชั้นนำนะฮะ แต่ทีมที่ตามมาเนี่ยเขาก็มีจุดสนใจมีทั้งโควต้า UCL ด้วยนะครับ แล้วก็ผลงานดีแบบต่อเนื่องในช่วงซีซั่นนี้ เงินทุนก็มหาศาล เพราะฉะนั้นเขามีโอกาสปาดหน้า Manchester United ได้ ถ้าเกิดแมนยูยังช้าอยู่ในดีลของทางคิมมินแจนะครับ โอเคครับ ก็หมดแล้วนะครับ นี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ